I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I make mistakes, but mistakes make you strong.
สวัสดีครับ ผมนายพัฒนานันท์วศบคพครับผม ปีที่หนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะมานำเสนออ่าข้อสอบที่อาจารย์ตั้มให้ทำนะผม ก็คือมีการอัปเดต node ShowBack แล้วก็ Swap node นะครับผม โดยเราเริ่มที่อัปเดต node นะครับผม ก็คือ ผมทำการประกาศ structure ที่เป็น node นะผม ก็คือประกาศ node นะผม จะเป็นอย่างนี้ทั้งสามอันเลยนะผม แล้วก็จะมีทุกอันก็จะมีการ add node แล้วก็ show data ก็คือแสดงข้อมูลนะผม ส่วนแต่ละอันที่สำคัญของแต่ละอันก็คือการก็คือเอกลักษณ์ของมันก็คือก็จะมีอัปเดต show back ตามที่ผมได้กล่าวไว้ผมก็ swap อะไรประมาณนี้ฮะ อ่ะ เรามาเริ่มที่อันแรกผม int main ผมให้ ผมก็จะประกาศ structure ขึ้นมา เพื่อประอ่าเพื่อประกาศ node นะผม คือการประกาศ node ขึ้นมานะผม แล้วก็เก็บ แล้วก็ set up ให้ node นั้นเก็บค่า null ไว้ก็คือเป็นการ set up ให้ว่างเปล่าไว้ก่อน แล้วค่อยไปประกาศเพิ่มเติมข้อมูลนะผม จากนั้นก็ใส่ข้อมูลเข้าไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับผม แล้วก็แสดงข้อมูลออกมาว่าในข้อมูลใน node ทั้งหมดมีเป็นยังไงนะผม แล้วก็อัปเดต node เปลี่ยนแปลงข้อมูลที่มีข้อมูลเป็นสิบเป็นเก้าสิบเก้าแสดงข้อมูลออกมาหลังจากการเปลี่ยนแปลงผม แล้วก็เปลี่ยนแปลงอีกครั้งก็คืออัปเดต node เข้าไปเพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง แล้วก็แสดงออกมาผม ก็เป็นดังนี้ครับผม อ่าเนี่ยผม อย่างนี้เลย อ่า ก็จะมีเริ่มแรกก็คือแสดงมาข้อมูลมีสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสำหรับไอเปลี่ยนข้อมูลจากสิบเป็นเก้าสิบเก้าตามนี้ผม แต่พอครั้งต่อไปเปลี่ยนข้อมูลจากสิบเป็นเก้าสิบแปดเราไม่มีข้อมูลที่เป็นสิบแล้ว มันจึงไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะผม อ่ะตามนี้ add node ส่วนประกอบก็จะมีอ่า prototype ไม่เท่ากับ null ก็คือการเช็คว่าข้อมูลที่เราที่เราอ่านตอนเนี้ย มันยังเอ่อมันมันเป็นค่าว่างเปล่าหรือยังหรือเป็นข้อมูลสุดท้ายหรือยังครับผม พอเป็นข้อมูลสุดท้ายก็จะออก while ครับผม แล้วก็จะประกาศให้ข้อมูลนั้นสร้างสร้างกล่องขึ้นมาครับผมกล่องเพื่อเก็บข้อมูลเอาไว้ก็คือ new struct node นะครับผม จากนั้นชี้ข้อมูลไปที่อ่า dat ชี้ข้อมูลไปผมชี้ไปที่ data ผมแล้วก็เพิ่ม data เข้าไปครับผม หรือเพิ่มข้อมูลผ่านไอตัวนี้ครับผม argument ที่เราใส่มานะครับผม แล้วก็มอบค่าถัดไปจากนี้ก็ให้เป็น null ก็คือเป็นค่าว่างเปล่าเพราะตรงนี้ไม่ได้เป็นค่าว่างเปล่าแล้วให้อีกอันนึงเป็นค่าว่างเปล่าเพื่อจองไว้ก่อนนะผมว่าเราจะใช้อยู่นะประมาณนี้ผม show data ก็เหมือนกันนะผมก็ก็แสดงข้อมูลจนกว่าข้อมูลจะเป็นค่าว่างเปล่าครับผมก็ถ้าข้อมูลเป็นค่าว่างเปล่าก็ไม่ไม่แสดงเหมือนกันนะครับผม อ่าในผมนี่คือส่วนประกอบหลักผมก็คือการอัปเดตนะผมการอัปเดตผมก็จะเช็คจนกว่าจนถึงข้อข้อมูลยังไม่เป็นยังไม่เป็นค่าว่างเปล่าก็จะเช็คต่อไปจนกว่าจะเจอข้อมูลนะผมข้อมูลที่ตรงกับข้อมูลที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะผม ผมก็ถ้าเจอปุ๊บเบรกเลยก็คือออกจาก loop ของ while ทันทีนะผมก็จะได้ข้อมูลมาแล้วก็เราก็มาเช็คว่าข้อมูลที่ที่เห็นนั่นแหะที่ที่นำมาน่ะมันเป็นค่าว่างเปล่าเปล่าถ้าเป็นค่าว่างเปล่าเราก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแต่มันเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ค่าว่างเปล่าก็คือเป็นข้อมูลที่เราต้องการจะเป็นจริงๆก็ทำการ อ่า ก็ทำการเปลี่ยนนะผมก็คือให้ data ของมันกลายเป็น end data ผมก็คือข้อมูลเก่าก็ถูกโละทิ้งเลยนะครับผมนี่คือการอัปเดต node นะผม อ่ะต่อไปก็คือ show node show อ่า show back ของผมก็คือการ ก็คือการกลับข้อกลับ node นะผม จากจากซ้ายไปขวาก็กลายเป็นขวาไปซ้ายนะผม ครับผมอ่ะ ในผมก็ประกาศเหมือนเดิมครับ add node show back ไอ show data ครับผมแล้วก็ show back ที่ที่เปลี่ยนไปจะจะอัปเดตเป็น show back นะผมก็มาดูกันฮะ เดี๋ยวผมก็ set up แล้วก็เพิ่มข้อมูลเข้าไป แล้วก็แสดงข้อมูลก่อน ก็แสดงข้อมูลที่ที่เพิ่มเข้าไปครั้งแรกครับผมแล้วก็ทำการกลับข้อมูลแล้วก็แสดงออกมา ซึ่งการกลับผมก็คือกลับทั้งทั้ง node นะผม node ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเพราะว่าผมใช้ pointer ในการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันที่ show back นะครับผม อ่ะ เอาผมผมขอแสดงไอ้นี่ครับ compile ให้ดูกันนะครับ ตาม main int main นะครับนี่ครับผม สี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบก็ก็จะกลายเป็นสี่สิบสามสิบยี่สิบสิบนะครับผมเอาตัวที่สองนะครับผมอ่ะ ต่อมาเป็น show back ของผมก็คือผมให้ประกาศอ่าตัว ตัวอ่า ตัวคล้ายๆว่าตัวชี้ใน node นะผมก็คือตัวชี้ที่ที่ชี้ที่ชี้นำไปชี้ node นะผมก็ จะมีสามตัวก็คือ total mover แล้วก็ holder total เนี่ยในกรณีของผมก็คือเป็นตัวที่จะแสดงผลลัพธ์ออกมาที่จะเก็บผลลัพธ์ออกมาทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะผมก็จะเก็บไว้ที่ตัวนี้ mover คือตัวที่จะเอ่อ เป็นตัวที่เอาไว้เอาไว้เก็บค่าให้กับเหมือนกับเป็นการตัวโยนค่าให้กับ total นะผมก็คือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงผ่านตัวมันทั้งการเก็บค่าแล้วก็การ แล้วก็การอ่านเอ่ออ่านค่าครับผมก็คือเป็นตัวเปลี่ยนแปลงครับผมเป็นตัวในการเปลี่ยนแปลงใน point หลักนะครับเป็น point หลักเลย ส่วน holder คือตัวเก็บให้กับ mover ไว้ครับผมเพราะว่าเวลา mover เปลี่ยนแปลงแล้วต้องการเปลี่ยนกลับก็ตัวนี้ก็จะคืนค่าให้กับ mover นะครับผมเดี๋ยวผมมาแสดงเป็นแผนผังตามนี้นะครับผม อ่าตามคำสั่งทางนี้นะครับผม อ่า ขอใช้โปรแกรม Paint นะครับ อ่าตามนี้นะครับผมก็เริ่มมา เริ่มมานะครับผม เริ่มมาครั้งแรก ข้อมูลที่เรามีก็จะมีเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่สมมติว่ามีสี่ข้อมูลใช่ไหมครับแล้วด้านหลังเป็น null เป็น null นะครับผมก็มันจะอยู่ในลักษณะของการประมาณนี้ครับผมก็เป็นการจองไว้นะครับ อ่า พอได้มาปุ๊บเรามอบค่าให้กับ holder เอ้ยไม่ใช่อ่า mover ก่อนนะครับผม mover ได้ได้ค่านี้ไป ก็คือมีค่าทั้งหมดเป็นอย่างนี้ผมเริ่มมาเป็นเริ่มมา ค่าครบทุกค่าผม แต่พอเปลี่ยนแปลงก็จะอาจจะลดค่าลงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะแล้วก็ จะมี total ที่เป็น null ครับผม total ที่เป็น null อ่า total โอเคเป็น ที่เป็น now null ประมาณนะครับผมเรียกว่า null นะขออนุญาตเลยนะครับ แล้วก็ ก็จะมีเป็นแค่ กล่อง ที่เป็นอย่างนี้ เริ่มแรกออกมา holder ก็เหมือนกันครับ holder ก็เป็นเหมือนกัน อ่า เริ่มแรกปุ๊บเรา เราได้ค่ามาดังนี้ครับผมก็ผมให้ holder เนี่ยไปเก็บค่าที่รองออกมาก็คือเป็น เป็นตั้งแต่สองไปครับผมก็จะได้เป็นว่าก็จะกลายเป็น transform ตัวเองเป็นอย่างนี้ครับก็จะเป็น จากที่เป็นค่าว่างเปล่าเดี๋ยวก็จะกลายเป็นสอง สาม สี่ก็คือเก็บค่าหลังจากค่า ค่าที่ อ่า mover ชี้ตัวแรกนะผม mover จะชี้ที่ตัวแรกก่อนนะฮะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราให้ holder ไปชี้ตัวหลังครับผมก็ก็คือเริ่มจากตัวหลังของ ของ mover นะครับผมเก็บไว้ก่อนอย่างนี้ ต่อมาให้ ให้ mover ตัวต่อไปครับผม mover ตัวต่อไปก็คือตัวหลังจากตัวแรกเหมือนกันครับผมเกิดการเปลี่ยนแปลงครับผม นั่นคือเหตุผลทำไมเราต้องเก็บไว้ holder ผมเพราะ holder เราอาจจะได้มาใช้อีกครั้งนะครับผม อ่าตอนนี้ mover ก็ transform โดน โดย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 นำ total แทรกเข้าไปนะผม ตัวนี้นำไปแทรกตรงนี้ปุ๊บเราจะได้ว่ามัน mover ก็จะเหลือแค่ mover ก็จะเหลือแค่ ก็เหลือแค่แบบอ่า หนึ่งกับ หนึ่งกับค่าว่างเปล่านะผมก็คือ now นะผม now null ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปพอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ให้ total เนี่ยเท่ากับ mover เลยนะครับผมก็คือ ให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเก็บไว้ที่ อ่า total เลยนะครับผม ก็คือโยนลงมา total ก็จะเท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ null แล้วก็ now นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม จากนั้น แล้วก็ให้คืนค่ากลับให้กับ mover นะผมโดยนั่นที่ที่เราเก็บไว้ก็คือ holder ผมเราเก็บไว้ก่อน mover ก็จะกลายเป็น สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็แล้วเราก็ทำลูปเดิมครับผมก็คือ นั่นก็คือการ ให้การสั่งให้อ่า การสั่งให้ holder เก็บค่าตัวถัดไปนะผม holder อ่ะตอนนี้ holder ก็ holder ก็เก็บหลังจาก mover ใช่ไหมครับก็คือสามเข้าไป เราก็จะสังเกตได้ว่ามันก็ค่อยๆหนีบเข้าไปผมค่อยๆหนีบค่าข้างหน้าลงไปลงไป จนเหลือจนจนไม่มีค่าตัวสุดท้ายนะแล้วก็เราก็จะออกจาก while นะครับผม อ่ะเราผมขอเขียนลูปนี้ให้เข้าใจก่อนนะเพราะว่ามันจะเห็นภาพที่สุดในลูปนี้นะ ก็คือเป็น holder ก็เป็นสาม แล้วก็สี่ผมไม่ขอขออนุญาตไม่เขียนตัวว่างเปล่าต่อนะครับผม อ่ะ <coughs> พอได้เสร็จปุ๊บ holder เท่ากับเท่านี้ปุ๊บ ตัวของอ่า ตัวของ mover ก็จะถูกเปลี่ยนแปลงนะครับผม mover ตัวถัดไปก็จะเหลือแค่เป็น mover ก็โดนก็เหลือเป็น สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง แล้วก็เป็นค่าว่างเปล่านะครับผมเราก็จะสังเกตได้ว่าแบบมันจะกินค่าของ mover ไปเลยครับผม mover ก็ถูกกินถูกตัดตัวหลังออกไป แล้วก็โยนโยนจากโยนจากเท่าๆที่อยู่ที่ที่ถูกเกิดการเปลี่ยนแปลงทุกรอบโยนเข้าไปข้างหลังข้างหลังได้เลยผมมันก็เลยกลายว่ามันเป็นการคล้ายๆกับการต่อข้อมูลแบบแบบจากหน้าไปหลังประมาณนี้นะครับผมอ่ะพอถึงนี้ปุ๊บก็เอาโยน move โยน mover ให้เท่ากับให้ให้ total ไป total เก็บไว้ แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงจนไม่จนจนไม่เหลือค่าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับผมอ่าแล้วก็คืนค่ากับจาก holder จาก holder ให้จาก holder นำไปนำไปให้ mover เหมือนเดิมนะครับผม mover ก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆครับนี่ครับ หลักการประมาณนี้นะครับผมอ่าได้มาปุ๊บเราก็เราก็โชว์แสดงข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงครับผมก็ก็จะเป็นตามนี้นะครับผมก็แสดงข้อมูลที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ให้ prototype ผมเท่ากับเท่าๆเลย ไม่งั้นค่าที่เปลี่ยนแปลงมันเกิดจาก pointer ถ้า pointer ถ้าเราไม่กำหนดนี้ pointer ก็จะมอบค่าจนสุดท้ายแล้วมันก็จุดที่มันเลื่อนไปจุดสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวมันเหลือแค่ค่าเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเลื่อนไปแล้วแล้วก็ปรับด้านหลังหมดเลยครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับผมอ่าจบในส่วนของ ShowBack นะผมต่อไปเป็น swap node นะผมก็เป็นส่วนที่อ่าเรียกว่าใกล้เคียงคำว่าง่ายที่สุดมั้งครับนั่นก็คือผมจะรับ argument มาอยู่ สาม ตัว นั่นก็คือตัวของ node ตัวของ swap swap หนึ่งก็คือข้อมูลที่เราจะเปลี่ยนกับข้อมูลที่ สอง แล้วก็ข้อมูลที่ สอง ที่เราจะเปลี่ยนด้วยกันมันเป็นข้อมูลคู่กันนะครับผมเน้นย้ำว่าต้องเป็นคู่นะครับผมถ้าเป็นไม่เป็นคู่มันจะไม่ใช่การสลับค่า หรือเป็นการอ่าอะไรครับมันคือคือไม่ใช่การสลับค่ามันจะกลายเป็นแบบการการแปลงค่าการนะครับเอ่อการแบบเปลี่ยนค่านั้นไปเลยครับอ่ะเรามาดูฟังก์ชันกันนะผมเออฟังก์ชันของ swap ผมผมให้ a เนี่ยเป็นตัวนับว่าข้อมูลที่เราจะเปลี่ยนอ่ะมันมีสองตัวจริงไหมถ้าไม่มีสองตัวก็คือมันจะไม่ใช่การการสลับค่ากันนะครับผมอ่ะเรามาดูตัวแรกนะครับผมก็ผมก็สั่งเข้ามาก็คือมีตัว holder หนึ่งตัวก็คือมีลักษณะคล้ายกับตัวของอ่า prototype ที่เข้ามาก็คือตัวข้อมูลที่เราเป็น node ที่เราใส่เข้ามาเหมือนเดิมนะครับผมก็ก็นำการอ่านดูอ่าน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 เอาข้อมูลที่เลื่อนไปก็ก็คือไม่ไม่เจออะไรผิดปกติ ก็ก็จะทำตามก็คือก็จะทำตามทำตาม while ข้างล่างนะครับผมแต่ถ้าเจอปุ๊บว่าข้อมูลมันไม่เท่ากับสองการข้อมูลที่เราเปลี่ยนมันไม่มันไม่เท่ากับสองก็ทำการออกไปเลยครับก็ไม่ทำก็คือมันไม่ถูกต้องประมาณนั้นครับผมอ่ะมาดูในการอ่านนะผมก็เราจะเลื่อนตำแหน่งจนกว่าจะจะจบอ่าจุดสิ้นสุดนะครับผมก็คือค่าว่างเปล่าจนถึงค่าว่างเปล่านะครับอ่ะแต่ตัวแรกนี่พอเราเจอข้อมูลที่จะเปลี่ยนตัวแรกปุ๊บตัวแรกมันเป็นอย่างนี้ตัวเท่านี้ปุ๊บไอ้ที่เรามีสิบเราเจอข้อมูลที่เป็นสิบเราจะสอบไปยี่สิบปุ๊บเจอสิบก็ให้ข้อมูลที่เป็นสิบนั้นกลายเป็นยี่สิบไปเลยอ่ะพออย่างนั้นปุ๊บเจอข้อมูลที่เป็นยี่สิบเสร็จปุ๊บเราก็สลับข้อมูลที่เป็นยี่สิบก็กลายเป็นสิบนะครับผมก็คือกับสลับกับ argument เลยมอบค่า argument ให้กับค่านั้นไปเลยครับก็เป็นการสลับโดยโดยจริงๆนะครับก็สลับตามนั้นเลย ครับผมก็ส่วนนี้ก็เสร็จแล้วนะผมขอเดี๋ยวผม compile ดู ตาม int main เลยนะครับผม อ่า นี่เลยครับ ใน int main เราตอนแรกเราก็จะมีข้อมูล สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบผมก็คือการ add เข้าไปอ่าพอเราเราสลับข้อมูลระหว่าง ยี่สิบ กับ สามสิบ ครั้งแรกก็จะจาก ยี่สิบ สามสิบ ตรงนี้ ก็จะกลายเป็น สามสิบ ยี่สิบครับผม พอต่อไปก็สลับ สี่สิบ กับ สิบ ก็คือจะมี สิบตรงนี้ สี่สิบ ตรงนี้ก็สลับกันก็เป็น สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบ นะครับผมประมาณนี้ ก็ นะผมก็จบนะผมจบการนำเสนอของอ่าผลสอบให้นี้ผมขอบคุณครับ แล้วก็ ฝันดีนะครับผม